ยำถั่วพูเมนูที่อยากลดน้ำหนัก
สวัสดีค่ะ เราชื่อสิงห์นะคะ
วันนี้เราไปเดินตลาดนัดมาค่ะ เราได้ถั่วพูมาค่ะ
ค่ะ
ฝักอ่อนมากๆเลย ก็จะเอาผักและถั่วพูไปแช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ
แล้วก็เอาถั่วพูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
คือหั่นได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ
ต่อไปก็เอามะเขือเครือมาหั่นนะคะ หั่นเป็นแว่นๆเลยนะ
แล้วก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายนะคะ
ก็หั่นเหมือนกันเลยนะคะ
แล้วเราก็จะไปตำพริกต่อเลยนะคะ
พริกที่เราจะใช้ก็จะใช้สีแดงกับสีเขียวผสมกันนะคะ
แล้วก็ตำตำตำให้ละเอียดเลยนะคะ
ถั่วลิสงนี้ต้องคั่วใหม่เลยนะคะ มันจะได้หอม
ก็จะคั่วถั่วลิสงให้เหลืองนิดนึงค่ะ
แล้วเราก็จะเอาหมูมาคั่วนะคะ
ก็จะปรุงรสด้วยรสดีนะคะ
ก็ตามด้วยชูรส แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ
จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ
ก็จะมีหมูที่เราคั่วไว้นะคะ มีถั่วลิสง
แล้วก็พริกที่เราโขลกไว้ค่ะ
และก็มีน้ำกระเทียมดองค่ะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ
ต่อไปก็ใส่น้ำกระเทียมดองเลยนะคะ
น้ำกระเทียมดองเราซื้อมาเจ็ดบาทเองนะคะ
ก็จะเอาหัวกระเทียมดองมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ
แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใส่รสดีนะคะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ
เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็เอาหมูที่เราคั่วไว้ลงไปเลย ต่อไปก็บีบมะนาวใส่ได้เลยนะคะ
จากนั้นก็ชิมรสได้เลยนะคะ
ถ้าโอเคแล้วเราก็เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่ได้เลยค่ะ
เป็นอีกเมนูนะคะที่ชอบทำช่วงลดน้ำหนัก
เราลืมซื้อเห็ดเข็มทองมาค่ะ ถ้าใส่ด้วยได้ก็จะดีนะคะ
เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ
ตามด้วยถั่วลิสงที่เราคั่วไว้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เมนูของเราวันนี้ยำถั่วพูค่ะ พร้อมที่จะตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นเมนูรักสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย